ใจลงโฆษณาผ่านสื่อโทรทัศน์ในรายการติดต่อได้ที่02 399 2000และ081 442 4289บริการจัดทำสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ครบวงจรรายละเอียดเพิ่มเติมดูได้ในเว็บไซต์สีคณะปฏิ .com ัน,นก็ถึงช่วงที่สามของรายการแล้วนะครับหลังจากช่วงที่สองเนี่ยเราเลือกคันเบ็ดเราเลือกรอบตกปลาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาทดลองจริงๆครับว่าวันนี้การตกปลากับปงจะเป็นยังไงมั่งวันนี้เราจะใช้เหยี่ยบปลอมนะครับลองตามผมมาดูเลยครับลุงไก่เป็นไงได้ยังครับเออพอได้บ้างแล้วครับได้ตัวโอ้ยได้กี่ตัวเนี่ยลงุงนี่ผมสองสามตัวแล้วครับผมเพิ <laughs> มม่งมาเกาะผมเพิ่งมากเกาะเบ็ดเสร็จเองเนี่ย อย่าฟอร์มาดูกันนะเนี่ยสนุกดีอ้าวเหรอแต่มันต้องเดินรอบบ่อยนี่ลุงปวดเมื่อย้ะขาลาเซ้ยะเดี๋ยวผมเตียนเพื่อนนะต้องกลัวผมเตียนเพื่อนฮะคุ้มค่าเลยนะเนี่ยการเดินเนี่ยโดยอ้าวเหรอเมื่อกี้ลุงเอาขึ้นกิโลเนี่ยน่าจะประมาณโลกว่าละฮะโกหกผมว่านี่เออเห็นลุงนั่งกินอะไรอยู่คนเดียวเลยไม่ได้ลุงแอบมาก่อนเลยนมาก่อนเลยตึงเลยนะตึงเลยอ่าเอาเลยครับลองดูลองดูเดี๋ยวผมลองดูลุงไม่กลัวดำเหรอลุง ไม่มีปัญหาสนุกครับสนุกอ,อหมดแล้วยุคัยนี้หมดแล้ว <laughs> ยังแรงอยู่อ๋อยังมีแรงอยู่อ๋อมันต้องมีแอคชั่นอย่างนี้ด้วยนะลุงนะใช่ไหมยกนิดนึงครับยกขันหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ตามันดิ้นเนะรอเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าได้เดี๋ยวก็รู้เองผมเปลี่ยนตอนนี้ครับเปลี่ยนมาตรงนี้มั่งเนี่ยอยู่ใกล้ๆลุงไม่ได้ละ เดี๋ยวลุงย่งกินหมดนะใช่ใชุงย่งกินนะไม่ได้ตายน่ยๆๆโชว์หน่อยลุงโชว์หน่อยเห็นไหมครับหยิบโชว์หน่อยฝีมือครับฝีมือครับอย่าปลอมครับ ธรรมดาเหยียบปอมผมไม่ธรรมดาเนี่ดูเห็นไหมลุงเห็นไหมต้นนะคุณผู้ชมเหยียบปอมครับก็หมดไปหนึ่งเทปแล้วครับกับการตกปลาดีๆลุงครับเป็นยังไงบ้างครับก็ สนุกไหมครับตกบารกระพงวันนี้ก็ดีครับดีที่ลุงแนะนําไปน้มีมีแล้วนะเครื่องขันเบ็ดแล้วก็หลอกสปินนะต้องขอบคุณลุงจริงที่ให้ความรู้ผมตกหยอบล้อสนุกไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยลุงเหนื่อยคะอดทนมากกว่าจะกินเหนื่อยที่นี่ตกได้ทั้งหมดทั้งหย่บล้อมก็ได้นะแล้วก็หย่สดได้ครับตามที่คุยกันไว้น่ะว่า อย่างเหยียบร้อมต้องอดทนหน่อยต้องตีเดินรอบบอไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยให้ความใจเย็นสุขุมเราใช่นี่ผมเดินมันปวดขาหมดเลยเนี่ยแต่ก็ให้อารมณ์ดีนะสนุกดีนะได้อารมณ์เหมือนกันนี่ก็กำลังกายด้วยได้กําลังกายใช่ครับส่วนช่วงท้ายของรายการนี้นะครับผมขอถามคําถามว่าวันนี้ผมมาตกปลาที่บ่อตกปลาน้องเนยบ่อน้องเนยเนี่ยอยู่เส้นบางนาตาดกมที่เท่าไหร่ครับใครที่รู้คาตอบแล้วครับส่ง SMS มาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ5้าท่านแรกจะได้บัตร ตกปลาฟรีที่บ่อน,น้องเนยนะครับส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณลุงไก่อีกรอบนะครับขอบคุณครับที่มาให้ความรู้เอาไว้ยังไงเทปหน้าเจอกันอีกได,ได้เลยครับ,รบส่วนวันนี้ผมว่าลุงไก่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ Six in, if not, we'll have to have two. We all coming up, at our end on. so I'll get one with you. I won't you to let us have six in, especially not with the food. He could've just told us no, though. He didn't have room. You see her with the green dress, she talks. A